แล้วครับผมวันนี้อยู่กับDomTOOD Channel นะครับ วันนี้มา solo rank 80 กว่าดาวนะ อันนี้อยู่กับ patch ใหม่นะครับ อยู่กับ patch ใหม่กับ skin เช่า 1 วันนะ ไปกดเขาได้นะ ค่อนข้างกดได้นะครับ ต้นเกมอะ late game ก็กดได้แหละ เคลียร์ creep ไปนะ มังกรเล็กเกิดแล้วนะครับ ได้ตังค์ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าแบบเก็บคนเดียวนะ มังกรตายก็เดินเก็บไข่มาด้วยนะ เม็ดละ10 บาทนะครับ มีคนในพุ่มนะ ตีฟรีไปนะครับ ไปเติมเลือดนะ save นะครับ Capheny ป่าเขามาบนนะ ใจเย็นครับ เอ้ยไถไม่โดน ยิงฟรีไปครับ โอ้ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ เบาเกิน โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ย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 เกือบโดน ชีต โอ้โห ไม่ตายนิดเดียว โอ้ยโอ้ย แลกกันไปดี เฮ้ย ไวโอจะตาย สวย เฮ้ย โดดมาอย่างนี้ก็ตีฟรีเดี๋ยวครับ หาย มังกรเกิดอีกนะ เอาชิวๆนะ เก็บให้หมดครับ ไข่มังกร เฮ้ย ไวโอ โอ้ย เข้ามาเยอะ เข้ามาเยอะ มาดิ ตามมาดิ ยิงฟรีนะ ฉีดไปครับ เคลียร์คลิปนะ เอ้ยไวโอ โอ้โหบินไปไหนนะ สภาพ กลับไปเติมเลือดก่อนนะ ผมว่าแพทนี้แบบ carry ค่อนข้างรวยนะ แต่แบบได้มังกรเยอะๆอะ เฮ้ย เพื่อนมีไฟนะ สวย ไม่น่าจะต้องไปละ ไปมังกรนะ โอ้ เขาเอาไปแล้วว่ะ ได้ปะเนี่ย ไม่น่าได้นะ นิดเดียว ปล่อยเพื่อนเก็บงานไป สวย เอาป้อมได้นะ ถึงจะไม่5 นาทีก็เถอะ โอ้ เขาปิดป้อมว่ะ มาดิ ยิงฟรีนะ ช่วยตีดัก โอ้โห ไม่ทัน ได้ดาบขี่ละ อันนี้ก็พุ่งมาจังเลย เอ้ย ได้เนี่ย อันติหมด โอ้ย ผมเนี่ยโดนทุกตัว โดนหมดเนี่ย รอดปะเนี่ย ยิง ฉีด สวย เฮ้ย ได้ปะน่ะ โอ้ ไวโอจะตายว่ะ ถ้าเขาไม่กลับ ผมจะเอาเขาแล้วนะ ไม่กลับด้วยหิวคีป ได้ดิ อันติยัด มาดิ กลับมาโดน สวย ฉีดไปหนึ่ง เคลียร์คีปเอาป้อมได้นะ ตีฟรีครับ ตีฟรี เขาปิดป้อมอีกแล้ววะ แต่อย่างนี้ก็ได้ปะเนี่ย เป่ง สวย โอ้โห ไม่น่าเลย ห้าวไปหน่อย ได้ปะน่ะ สวย ขโมยแบบแดงเลยนะ ป้าอยู่บนนะครับ เอาแบบแดงได้นะ ด้านล่างไปนะครับ ออกมาเป็นแบบ เจาะเกาะเล็กก่อนนะ เก็บสแต็กไว้นะ ฉีด มาดิ แรงพอโทษที คลิปล่างมานะ โอ้โห แต่เขาตาย5ว่ะ จบได้ปะเนี่ย ไวโอตัวเดียว น่าจะได้อยู่แหละ สวย จบเลยล้ากัน 8 นาทีเองหรอ จบไวเกิน เป็นเพราะแพทใหม่หรือว่าทีมผมโหดเนี่ย จบไวเกิน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ